ห้ามผูกมัดนะลูก ขณะเดียวกันตัวนี้นะนี่คือการกำหนดเพราะฉะนั้นเวลาหนูจบมาเนี่ยนะคะ ของเราเวชผู้สูงวัยเนี่ยเราก็คือ1คน ขณะเดียวกันก็ต้องมีหมอเนี่ยเป็น consultant 1คนเพราะฉะนั้นวันนี้ Fairmed นะคะหมอที่มาเรียน Fairmed เขาก็จะเป็นที่ปรึกษาของศูนย์เหล่านี้ขณะเดียวกันถ้าตึกเราเป็นตึกถ้าว่าคนไข้ พวกนี้เป็นเดียวๆเลยนะ โรงพยาบาลใหญ่เดี๋ยวนี้ก็ไม่แยก ของกรุงเทพมหานครวันนี้เขาจะต้องเปิดให้ได้เลยก็คือโรงพยาบาล ที่ตรง บางขุนเทียน นะคะโรงพยาบาลผู้สูงวัยใช้คำว่าโรงพยาบาลผู้สูงวัย นะคะที่บางขุนเทียน นะคะตอนนี้ก็กำลังตะลุมบอลหา นะคะจะต้องมีหมอ Fairmed แล้วก็ต้องมีพยาบาลซึ่งผ่านหลักสูตรนี้ลูกอย่างน้อยคนในเรื่องของการที่ต้องบริหาร นะคะวันนี้ถามว่าบางขุนเทียนเปิดได้หรือยังก็ยังเปิดไม่ได้นะลูกเพราะว่าบุคลากรไม่พอ คนไข้เนี่ยรอจ่อในการที่จะเข้าเต็ม วันนี้ที่กรุงเทพถ้าฟรีก็บ้านบางแค ถ้าหากเป็นภาคเอกชนคนไข้ก็ต้องมีตังค์ นั้นถ้าเปิดบางขุนเทียนได้บางขุนเทียนจะเป็นโรงพยาบาลรัฐบาล โรงพยาบาลรัฐบาลขณะเดียวกันตัวเนี้ยก็รามาเปิดที่จักรีนฤบดินทร์ นะคะขณะเดียวกันของที่นู่นของที่ธรรมศาสตร์ที่ธรรมศาสตร์เป็น hospice เป็นการดูแลในช่วง palliative เป็น hospice คุณยังไม่ได้ไปเยี่ยมของลำไอของนั่นเลยเพราะตอนที่ตั้งใจจะเปิด hospice กันเนี่ยนะคะเราก็คุยกันเรื่องนี้อยู่เยอะเลยนะคะว่า hospice เนี่ยลักษณะควรจะเป็นยังไง เป็น palliative แต่ถ้าจักรีนฤบดินทร์จะเป็นผู้สูงวัย นะคะลักษณะเนี้ยของจักรีนฤบดินทร์ก็จะคล้ายกับของจุฬาที่เป็นสว่าง เป็น copay ไม่ได้เป็นเดี่ยวนะไม่ได้เป็นฟรีนะลูก copay คนไข้ต้องจ่ายด้วย นะคะแต่ถ้าบางขุนเทียนเนี่ยบางขุนเทียนน่าจะ ถ้าครูฟังนโยบายคุณชัชชาติแล้ว จ่ายน้อยมากเลยจะจ่ายเฉพาะส่วนของพวกนี้พวกแพมเพิร์สพวกอะไรพวกนี้ นะคะที่คนไข้อาจจะต้องจ่าย นะคะเพราะว่าเขาตั้งใจว่ากรุงเทพเนี่ยเขารวยมากนะ ถ้าพวกเรา อยู่มีเพื่อนทำงานอยู่ทำงานโรงพยาบาลที่สังกัดกรุงเทพมหานคร ค่าโอทีเขาเนี่ยลูกพันกว่านะลูก1,200นะ ค่าเวรเขาได้750ไม่ใช่300-400เหมือนพวกเรานะ เข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครเนี่ย เขาเก็บภาษีเอง นะคะเขาพูดกันง่ายๆว่าเราเลือกผู้ว่ากรุงเทพเห็นไหม นะคะผู้ว่ากรุงเทพและกรุงเทพเนี่ยก็คืออบจ ฉบับสมบูรณ์เลยลูกเรียกว่าเต็มร้อยเลย นึกออกไหมคะแล้วก็ เก็บเงินภาษีเองมีการปกครองเองนะคะทำอะไรเองหมดเลยสตางค์เขาเยอะมากเลยลูกเพราะว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่พูดกันว่าเกือบจะเรียกว่าประเทศไทยทั้งประเทศก็คือกรุงเทพมหานครนั่นเอง นะคะโรงพยาบาลสังกัดกรุงเทพมหานครพยาบาลค่า OT ไม่ธรรมดา ครูตกใจหมดเลย1,200นะแล้วค่าเวร700 800นะคะแล้วถ้าอยู่หน่วยวิกฤตก็อีกระดับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่กรุงเทพมหานครแล้วก็ออกมาอยู่โรงพยาบาลสังกัด ของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยไม่มีเลยลูกยกเว้นว่าตัวเองแต่งงานและย้ายกลับบ้านเท่านั้นไม่มี ไม่กลับไม่เอาเด็ดขาดเพราะว่าค่าตอบแทนตัวนี้ค่าตอบแทนเวรต่างกันมาก เห็นไหมเนี่ยวันนี้หลักประกันเนาะ มี คุณภาพเสมอภาคอำนวยความสะดวก ข้อมูลในสิทธิแล้วก็ทราบชื่อรักษาไว้ความลับจัดระบบเพื่อให้สะดวกในการตรวจรับ อันนี้จะเหมือนกันหมดนะไม่ว่าจะระบบใดนะลูกเราจะต้องรู้ว่านี่คือสิทธิของคนไข้แล้วก็กำหนดเป็นหน้าที่ของสถานบริการ น่ามาแล้วรับหรือปฏิเสธยกเว้นภาวะเสี่ยงภัยหรือจำเป็น เวลาทำใบยินยอมใบยินยอมต้องชอบนะลูกเพราะว่าปกติแล้วในภาวะเสี่ยงภัยเนี่ยเราสามารถที่จะจัดการได้โดยไม่มี ใบยินยอมอยู่แล้ว นะคะขณะเดียวกันถ้าไม่สามารถรับทราบข้อมูลได้อะไรได้พวกนี้เขาให้เราใช้อำนาจตัดสินใจแทน นะคะ มาตรา12 the right to die เห็นไหมแค่ขอยุติ ขณะเดียวกันการทำ the right to die นี่ต้องไอ้ตัวนี้ออกก่อนลูก โรคที่ไม่หายคนไข้มาถึงระยะสุดท้ายและกำลังจะเสียชีวิต ถ้าไม่เข้าเกณฑ์พวกนี้นะ the right to die เขียนไว้ก็ใช้ไม่ได้ ตัวนี้ราคาที่เป็นที่มาของ hospice นะคะที่ธรรมศาสตร์คนไข้จะเข้า hospice จะเข้าไปอยู่ hospice คนไข้จะต้องเป็นโรคที่ไม่หายแน่นอน CA ระยะท้ายๆหรือขณะเดียวกันเป็นอะไรก็ไม่รู้ล่ะแต่คนไข้มาถึงช่วงท้ายของชีวิตละ และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือจะเสียชีวิตไม่นานนี้ผมโพสต์ได้เลยว่าจะเสียชีวิตเมื่อใดถึงจะเข้า hospice เพราะ hospice จะไม่มีการ try ในเรื่องของการเป็น aggressive หรือจะไม่มีคนไข้จะอยู่แบบสบายๆแล้วก็จะผ่อนคลายให้คนไข้เนี่ย มีความรู้สึกยืดหยุ่นทั้งหมดเลย นะคะเพราะฉะนั้นตอนที่ทำ concept เรื่อง hospice เนี่ยต้องชัดเจนมาก นะคะแล้วก็ hospice ก็คนไข้จะต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่คนแก่ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อะไรไม่ได้นะต้องไปสว่างไปอะไรพวกนั้นนะ เข้าใจไหมคะแต่ hospice เนี่ยคนไข้ป่วยและอยู่ช่วงท้าย แล้วก็มักจะเป็นพวกมะเร็งหรือเป็นพวกนี้แหละโรคที่มันไม่หายอ่ะ นะคะ มาได้เห็นไหม supportive ที่เรียกว่าการรักษาแบบประคับประคอง symptom control ลูก pain ต้องไม่มี คำขอครั้งสุดท้ายคนไข้อยากได้อะไรลูกขณะเดียวกันญาติต้องไม่เกี่ยว ญาติต้องเข้าใจเลยค่ะว่านี่คือสิ่งซึ่งเป็นระยะสุดท้ายของคนไข้จริงๆไม่ guilt after death ไม่เป็นเรื่องของการทอดทิ้งคนไข้ ไม่เป็น นะคะเพราะคนไข้เลยจะอยู่สุขสบายเหมือนกับเป็นไงคะ มองแล้วสบายๆกับการรักษาจะเป็นลักษณะนั้น นะคะ ถ้าเป็นลักษณะนั้นคนไข้จะอยู่บนเขาเรียกว่าอยู่บนช่วงท้ายของชีวิตจริงๆและที่สำคัญก็คือ pain ต้องไม่มี ปลดทุกอย่างออกเลยนะครูเนี่ยทำ supportive เนี่ยนะคะที่ชัดเจนมากก็คือตอนคุณแม่ นะคะตอนพ่อคุณพ่อครูเนี่ยเขาปฏิเสธเขาดึงออกเมื่อดึงออกเราจะเห็น suffering ของคนไข้ต้อง sedate ในช่วงท้าย นะคะต้อง sedate ไม่งั้นคนไข้เนี่ยจะมีความรู้สึกเหมือนสำลัก คนไข้จะ stroke แล้วเวลา stroke เนี่ยหน้าตาคนไข้เนี่ยดูไม่จืดเลย นึกออกไหมหน้าเนี่ยแดงก่ำเลยจะ stroke โยกทั้งตัวเลย นะคะโยกทั้งตัว นะคะสามีครูก็ผล็อยไป นะคะตอน death ช่วงท้ายก็เรียกว่าเข้า palliative แป๊บเดียวแต่คุณแม่ครูเนี่ยเป็น palliative อยู่เป็นอาทิตย์ นะคะหลังจากที่คนไข้เนี่ยสิ้นหวัง นะคะสิ้นหวังว่าไปไม่ได้อีกแล้วคนไข้ก็บอกเลยเขาบอกไว้ตั้งแต่ตอนที่เขายังดีๆว่าเขาไม่ใส่ tube นะคะแล้วก็ไม่ไปต่อถ้าหากว่าไปไม่ไหว นะคะเมื่อการรักษาเนี่ยมัน fail เมื่อมัน fail เนี่ย try คนไข้ยังไงคนไข้บอกไม่เอาละ ช่วงท้ายของคนไข้ก็คือการนอน ในช่วงของการนอนเนี่ยนะคะช่วงของการนอนเนี่ย สิ่งที่สำคัญก็คือ คนไข้จะต้องไม่ pain ไม่งั้นคนไข้จะหลับไม่ได้ นะแล้วก็การให้ยาในช่วงท้ายเนี่ยประสงค์ที่จะให้คนไข้นอนเมื่อประสงค์ที่จะให้คนไข้นอนไม่ว่าจะแปะอะไร นะคะคุณแม่ครูเนี่ย ดีไอตัวไขสันหลังเนี่ยลูกมันปลิ้น นะคะเมื่อมันปลิ้นเนี่ยมันจะเจ็บมากเลย นะคะเจ็บมากและช่วงท้ายคนไข้เนี่ย ไม่สามารถคือเดินไม่ได้อะลูกเมื่อคนไข้เดินไม่ได้เนี่ยเจ็บใช่ไหมเดินไม่ได้ เดินไม่ได้เนี่ยแกก็ไม่ยอมลุกพอไม่ยอมลุกเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือ bed sore ใช่ไหมครับนั้นไม่ว่าเราจะพลิกยังไงก็ตามใจลูก bed sore เนี่ยแป๊บเดียวเอง แป๊บเดียวก็คือ coccyx พอจาก coccyx เนี่ยถ้าคนไข้อ้วนนะคนไข้อ้วนเนี่ยก็จะเจอตรงหน้าท้องหน้าท้องเนี่ยก็คือ ผนังหน้าท้องนั้นมันมาทับกันแล้วมันก็เกิดไอ้รอยแดงก็เกิดรอยแดงเนี่ยไอ้โปรตีนที่มันน้อยอะไรที่มันน้อยเนี่ยลูกเราเช็ดตัวคนไข้เนี่ยเราจะเจอว่าเนื้อเนี่ยมันลอก มันลอกมาเป็นแดงๆนะคะในยามที่ skin มันไม่โอเคพอเช็ดตัวคนไข้เนี่ยมันลอกมันกองอยู่ที่ไอ้ เราจ้าง caregiver เช็ดตัวคนไข้เนี่ยเราจะเห็นไอ้หนังคนไข้เนี่ยลูกมันร่วงอยู่บนไอ้ผ้าหยาผ้า ร่วงเป็นแบบ มันเหมือนกับเราลอกอะไรอ่ะพอเราดึงเนื้อคนไข้ขึ้นมาดูเนี่ยเราจะเจอที่ข้อพับไม่ว่าเราจะทาครีมวิเศษยังไงก็ตามใจ ก็เอาไม่อยู่ เราจะเริ่มรู้เลยว่าร่างกายคนไข้เนี่ย expire มันจะ expire ของมันทีละระบบเลยนะ skin เนี่ยมันจะไปก่อน bed sore เนี่ยก็คือเห็นชัดเจนก็คือ skin มันไป ใช่ไหมคะแล้วก็รอยพับเพราะคุณยายค่อนข้างอ้วน รอยพับไม่ว่าจะรอยพับที่หน้าท้องหรือรอยพับที่ขาหนีบ นะคะเช็ดตัวปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเป็นร่วงออกมาเต็ม ครีมโอ้โหไม่ต้องถามเลยไอ้ 3M ที่มันบอกว่าวิเศษยังไงของมัน นะคะก็เอาไม่อยู่เพียงแต่มันไม่ทำให้มันอักเสบถึงขนาดเลือดไหลเท่านั้นเองพอ skin มันเปิดใช่ไหม เลือดก็จะออก เลือดก็จะซึมมันแค่ทำให้เลือดไม่ซึมออกมาเท่านั้น นะคะแล้วเราก็จะเจอก็คือการหายใจที่คนไข้จะหายใจช้าลง หายใจช้าลง แล้วก็เราจะเจอก็คือ irregular ของ EKG heart มันก็จะเริ่ม คนไข้ก็จะตื่นน้อยลง เหมือนหลับหลับตื่นตื่นเวลาเรียก นะคะถ้าลักษณะอย่างนั้นก็คือบอกเลยว่าคนไข้กำลังจะไป ใช่ไหมคะให้หยุดในการที่จะไม่ suffering ก็คือเวลาคนไข้ครางหรือทำท่าเหมือนจะตื่น จริงๆแล้วคนไข้ไม่ตื่นลูกสมองมันกำลังสับสนของมัน แล้วพอเราไปอ่านในช่วงของการจะเสียชีวิตถ้าเราไปศึกษาเรื่องนี้นะลูกว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น imbalance ที่เกิดขึ้นในร่างกายมันจะสอนอะไร skin ไปก่อนเพื่อน เมื่อ skin ไปปุ๊บต่อมาก็จะ heart ไปการรู้สึกตัวก็จะน้อยลง คนไข้จะครางมันจะรู้สึกแต่ละครั้ง แล้วก็จะเริ่มไม่กินอย่าพยายาม NG tube อย่าไปใส่ไม่เกิดประโยชน์ ถ้าเราใส่ NG tube คนไข้กินบ้างไม่กินบ้างก็จะเลี้ยงชีวิตเป็น เลี้ยงจาก NG เราก็จะมาเจอ kidney fail กับคนไข้ถ่าย เวลาคนไข้ถ่ายแล้วคนไข้ไม่รู้สึกตัวแบบนี้ลูกนะคะการทำความสะอาดนะโอ้ยถ้าคนไข้ตัวใหญ่นะลูกงั้นถ้าเราอายุเยอะแล้วก็ในช่วงท้ายๆให้น้ำหนักตัวน้อย จะดีที่สุด ให้น้ำหนักตัวเราน้อยลงจะดีที่สุดเพราะว่าตั้งแต่เรื่องของการดูแล skin พื้นที่ที่มันพับ พื้นที่ของหนังที่มันพับมันจะเปื่อย เริ่มต้นของการให้หลับก็จะแปะ เฟนทานิลเนาะ พอแปะเฟนทานิลก็ตามด้วยเพทิดีน ถูกไหมเพทิดีนถ้าเกิดว่าคนไข้ยังรู้สึกตัวอยู่มากก็จะ subQ บริเวณนี้ นะคะ subQ บริเวณนี้ถ้าเราจะไปแทงที่ skin พอเรามัดเสร็จแป๊บเดียวอ่ะ เกิด phlebitis แดงเป็นเส้นเลยเพราะว่า skin มันไม่ไปแล้วเนี่ยมันเหี่ยวหมดแล้วอะลูกพอเรา มัดเขียวปั๊บเลยลูกมัด tourniquet เพื่อที่จะแทงน้ำเกลือ แล้วก็ไม่ต้องทำแล้วลูกแลบเดิม ไม่รู้จะดูไปทำไม electrolyte ไม่รู้จะดูไปทำไมถ้า fair med ก็จะไม่สั่ง แต่จะให้คนไข้หลับอย่างเดียว ให้หลับ คำขอของคนไข้คนไข้เคยพูดไว้ว่าอยากเจอใคร อยากทำอะไร ทำให้เขาจริงๆแล้วเขาหลับหลับตื่นตื่นในลูก แต่พอเขาได้สิ่งซึ่งเขารอ เช่นเขารอลูกมา ไอ้ลูกคนที่มาเนี่ยมาทักปุ๊บเนี่ยเหมือนคนไข้ฟื้น เหมือนคนไข้รับรู้ เขาอืออขึ้นมาทันทีเลย หลับหลับอยู่เนี่ยไอ้คนที่เขาคิดถึงมากเลยไม่มาสักทีเนี่ยแล้วมันมานะคะขณะเดียวกันญาติทั้งหมดเลยลูกต้องโอเค ไม่งั้นหนู carry ไม่ได้ เคยเจอไหมว่าเป็นไงอายุญาติเยอะมาปุ๊บเป็นไงคะเฮ้ยไม่เอาไม่เอาเอาใหม่ ก็ยังมีเลยใครเคยเจอมั่งดูแลคนไข้เนี่ย palliative แป๊บๆเนี่ยอายุญาติเยอะมาจากไหนไม่รู้อะมาถึงปุ๊บเป็นไงคะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาจะไปต่อ ไปต่อก็ต้องเป็นไงคะ ต้องคุยกันเริ่มใหม่เนี่ยเริ่มใหม่เนี่ยต้องถามเลยว่าเริ่มตั้งแต่ step ที่1ไหม ถ้า fair med เราเหนียวนะลูกนะ fair med เราเหนียวไม่เริ่มแต่เรียกอายุญาติเยอะมาคุย เพราะเราต้องตั้ง proxy ไงเพราะเราเรียกว่าป่ะ คนไข้เนี่ยต้องมี proxy อ่ะ proxy ก็คือคนที่ดูแลคนไข้อยู่เป็นประจำ คนซึ่งเราดิวด้วยอยู่เป็นประจำถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนคือคนที่จ่ายตังค์ ใครจ่ายตังค์ ไม่น้อยนะ คุณจะบอกให้เพราะเราจะรู้เลยล่ะไม่น้อยนะคะแล้วเคสแบบนี้นะเอาออกจาก ICU อย่าไปอยู่ ICU นะลูกเพราะค่า ICU เนี่ยแพงมาก แล้วมันก็สิ้นเปลืองไปเปล่าๆให้คนไข้อยู่ก่อนไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเอกชนหรือโรงพยาบาลรัฐบาลนะลูกอย่าไว้ ICU ICU เนี่ยเราต้องชนะลูก ไม่ใช่เรารอตายถ้าคนไข้รอตายไปไว้ ICU ถือว่าเราบริหารทรัพยากรไม่ดี ICU มันมีจำกัดลูกไม่ว่าจะเป็นตัวคนหรือว่าเป็นอุปกรณ์เราคนไข้รอตายไปไว้ ICU เพื่ออะไร เพื่ออะไรเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นคนไข้ที่รอตาย นะคะในช่วง palliative อยู่ตึกธรรมดาลูกและอยู่กับญาติ หา caregiver ให้เจอหา proxy ให้เจอ แล้วมีอะไรก็ตามใจคุยกับ proxy ในการที่จะบอก proxy ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้ายุยญาติเยอะมานะคะขอแก้ proxy ต้องมาให้เขาไปคุยกันก่อน ว่าคุณเป็น proxy มาโดยตลอดคุณรู้ดีว่าคนไข้มันเป็น stage ใช่ไหมคะครูบอกได้เลยว่าช่วงท้ายพอร่างกายมันไม่ไป skin มันเปื่อย คุณยาย skin มันเปื่อยครูเปลี่ยนเป็นให้ MO หยอดผ่านปาก เวลาเราหยอดเนี่ยเราต้องลูบคอแต่ต้องบอกว่าแม่กลืนนะแม่กลืนจะได้หลับ เขาก็จะอมไว้สักครู่แล้วก็จะกลืน reflex มันจะมาพอทันทีที่เราลูบคอแล้วเราพูดกับเขาเบาๆพอกลืนลงไปได้สักสองหลอดใช่ไหมคะเขาก็จะเริ่มนิ่งแทนที่ว่าจะ suffer ครางอืออาอืออาอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยถ้าหากว่าไอ้ตัวญาติที่ไม่เคยเฝ้ามาจะนึกว่าคนไข้เป็นไงคะดีขึ้นความจริงแล้วเขากำลังจะไป และสภาพนั้นก็คือสภาพที่ร่างกายมันสมองมันกำลังสับสน พวกเราไปอ่านบทเวลาเขาเขียนงานวิจัยงานวิจัยในเรื่องของ ภาวะสุดท้ายของร่างกายว่ามันมี reflex อะไรเราจะเริ่มเข้าใจแล้วก็จะเห็นปฏิกิริยาของคนไข้ เราสามารถที่จะอธิบายได้ในเรื่องการดูแลเช่นเดียวกันเวลาคนไข้กลับบ้าน ไปอยู่ที่บ้านเนาะแล้วเขาตามเราไปรพสตครูไปเยี่ยมครูเคยอ่าน ที่รพสตคน เขารู้ทั้งว่าคนไข้เวลามาตามเนี่ยเขารู้เลยว่าคนไข้กำลังจะไปและบอกได้เลยว่ากี่ชั่วโมง พี่ครูก็ยังเสียดายเลยว่าพี่หลังพี่เกษียณทำไมพี่ไม่เขียนไอ้ประสบการณ์พวกนี้ทิ้งเอาไว้ แกบอกเดี๋ยวถ้าว่างแกจะเขียนแล้วครูก็ยังไม่ได้อ่านครูจะตามอ่านนะเขาเก่งมากเลยนะคือเขาทำจนกระทั่งเขาชำนาญ พอมาตามเข้าไปเนี่ยเขาจะบอกเราว่าคนไข้กำลังจะไป เพราะฉะนั้นจะนิมนต์พระจะไปทำอะไรต่อไม่ได้ไปทำได้ นะคะแล้วถ้าเราส่งคนไข้พวกนี้กลับไปตายบ้านนะกลับไปเดทบ้าน นะคะคนไข้ออฟทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จแล้วกลับไปเดทบ้าน จดหมายหนึ่งฉบับที่ต้องไปจากโรงพยาบาลแม่ข่ายนะก็คือจดหมายนี้ถึงผู้ที่เกี่ยวข้องใช้คำนี้นะถ้าฝรั่งจะเขียนว่า to whom it may be concerned นะคะว่าคนไข้เนี่ยป่วยเป็นอะไร แล้วก็กลับมาเสียชีวิตที่บ้าน นะคะกลับมาเสียชีวิตที่บ้านถ้าเกิดว่าคนไข้หยุดเขาจะบอกโรคมาก่อนว่าคนไข้ป่วยด้วยโรคอะไร แล้วขอกลับมาเสียชีวิตที่บ้านงั้นถ้าเวลาคนไข้เสียชีวิตถูกไหมคะก็ให้ดำเนินการตามระเบียบของเนี่ยของราชการนะคะไม่ต้องเอาคนไข้กลับไปออทอปซี่ ถ้าคนไข้หยุดหายใจใช่ไหมคะไปตามตำรวจมาไปตามแพทย์ประจำตำบลสองคนจะมา อาจจะเป็นพยาบาลรพสตคุณก็ได้ นะเขาไปตามมาเมื่อไปตามมาเราก็จะมาดูทรายของการเดท ถูกไหมคะแล้วก็ตำรวจเขาจะมาลงปจวแล้วก็มีจดหมายฉบับนี้อีกหนึ่งฉบับ เอาไปออกมรณบัตรแล้วถึงจะทำศพได้ไม่งั้นสัปเหร่อไม่ทำให้นะ ไม่ทำให้นะเพราะตายที่บ้านเนี่ยเขาจะให้ส่งเอาไปออทอปซี่ที่โรงพยาบาล ถูกไหมไม่ต้องเอาไปออทอปซี่นะพวกเราเข้าใจยังคะแล้วก็จดหมายเนี่ยจะต้องมีมา แต่ถ้าคนไข้มาหยุดหายใจที่บ้านใช่ไหมคะพยาบาลรพสตครูอาจจะเป็นคนถูกเรียกแต่โดยหลักแล้วเนี่ยครูบอกได้เลยว่าจะมีแพทย์ประจำตำบลที่เขาเรียกว่าตำแหน่งแพทย์ประจำตำบล เป็นใครก็ไม่รู้แหละแต่เขามีตำแหน่งเป็นแพทย์ประจำตำบล เขาจะมาพร้อมกับตำรวจ นะคะแล้วตำรวจก็จะมาถ่ายภาพว่าไม่มีลักษณะร่องรอยแล้วมีจดหมายนำ ว่าคนไข้ขอมาตายบ้าง หรือคนไข้เนี่ยมาแล้วมีอุปกรณ์มาด้วยมีอุปกรณ์มาด้วยนะแล้วมาถอดที่บ้านนี่มีปัญหาว่าใครถอด นะพยาบาลคุณจะถามเรื่อยเลยมาตามพยาบาลรพสตไปถอดได้ไหมคุณก็ถามว่าแล้วทำไมมาตามพยาบาลรพสตคุณพยาบาลที่มาส่งคนไข้ทำไมไม่ถอดเอากลับไปอ่ะ ต้องมาตามพยาบาลรพสตคุณถอดทำไมใช่ไหมจริงๆแล้วเมื่อพยาบาลมาส่งคนไข้ถ้าพยาบาลไม่ถอดนะพยาบาลก็กลัวไม่ถอดก็ต้องสอนให้ญาติเนี่ยถอด นะคะคนไข้เนี่ยจะเสียชีวิตเนี่ยจะมีลักษณะยังไงต้องแนะนำแล้วก็มีจดหมายเนี่ยมานะคะแล้วเมื่อถอดแล้วนะต้องให้คนไข้นิ่งอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมง อย่าไปรดน้ำศพทันทีนะลูกมันมีนะเอาเรื่องโจ๊ก ไม่ใช่เรื่องโจ๊กเรื่องไม่โจ๊กอะแต่ว่าทำให้เราขายหน้าเมื่อเราจำหน่ายศพผิดนี่แหละลูกคนไข้กลับมาจากโรงพยาบาล นะคะขอมาตายบ้านเมื่อขอมาตายบ้านเนี่ยนะคะปรากฏว่า ผ่านวัด ไอ้ญาติก็บอกว่าเอ๊ะไหว้วัดเลยดีกว่าพอเห็นศาลาก็ว่างอยู่ไม่งั้นประเดี๋ยวต้องย้ายมาอีก ก็ไปวางที่ศาลาเลยลูกเตรียมว่าจะรดน้ำอ่ะเพราะว่าพยาบาลบอกว่าไม่น่าจะเกินสัก2 ชั่วโมงคนไข้ก็น่าจะฟื้น ถูกไหมคะปรากฏว่าพอไปวางที่วัด ลมพัดเย็นๆยังไม่รู้คนไข้ลืมตา แสดงว่าตอนมาเนี่ยเป็นไงคะยังไม่สนิทไงตกใจไหมเนี่ยแล้วจัดนั่นจัดนี่อยู่เนี่ยลืมตา ทำไงอะตัวเองลืมตาขึ้นอะ ลมพัดเย็นๆวิ่งป่าราบเพื่อนบอกวิ่งป่าราบอาจารย์ มันก็ควรวิ่งอยู่อะ แต่เราต้องนึกเลยนะว่าเอ๊ะทำไมลืมตาแสดงว่าตอนที่เอามาส่งเนี่ยคนไข้เป็นไงคะยังไม่หมดลมไง heart มันช้าลงเท่านั้นเองแต่ยังไม่หยุดหายใจ ใช่ไหมคะเมื่อยังไม่หยุดหายใจสนิทเนี่ยก็คือช่วงที่ครูบอกว่าถ้าเราถอด tube ถอดอะไรเนี่ยให้เว้นไว้สักประมาณ 20-30 นาที เขาให้ run EKG ฟรีไปเลยนะ ตอนที่สามีครูเนี่ยเขาให้ run EKG ฟรีเลย run EKG ฟรีไปเลยครึ่งชั่วโมงลูก EKG ต้องลากอย่างเงี้ยครึ่งชั่วโมง นะคะถึงจะหมอถึงจะมาแล้วก็เขียนความเห็นว่าถึงแก่กรรม นะคะแล้วก็เขียนไปว่า run EKG ไปครึ่งชั่วโมงไม่พบ สัญญาณชีพใน EKG เขาถึงลงความเห็นว่าถึงแก่กรรม นะคะเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันถ้าเราคนไข้ไปแบบนี้เราต้องบอกเขาเลยนะคะว่าถอดทิ้วแล้วเนี่ยเขาอย่าเพิ่งทำอะไร ทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมง นะคะครึ่งชั่วโมงแล้วไปตามตำรวจมาต้องมาถ่ายภาพก่อนแล้วตำรวจก็เขียนปจวให้พอเขียนปจวเสร็จเรียบร้อยก็เอาจดหมาย นะกับปจวไปแจ้งที่อำเภอเพื่อออกมรณบัตร นึกออกไหมนะแล้วถึงจะเคลื่อนศพไปทำศพได้อย่าไปลืมตาที่วัดนะลูกนะ มันจริงๆลูกลืมตาเลยเพื่อนบอกวิ่งป่าราบอาจารย์ถูกสมควรวิ่งนะเตรียมจะรดน้ำศพพอไปยืนจัดจุดจ้องๆอยู่จัดนั่นจัดนี่คนไข้ลืมตา และตอนท้ายก็ต้องเอากลับไปโรงพยาบาลแล้วไปเดทจนสนิทที่โรงพยาบาลแล้วไม่กล้ารดน้ำศพอีกเลยกลัวฟื้น นึกออกยังรถมาจากโรงพยาบาลเรียบร้อยเลยลูกปัจจุบันนี้โรงพยาบาลใหญ่ๆเนี่ยก็จัดการรดน้ำศพให้ด้วยนะ อย่างนี้โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยคุณไปเจอเขาจัดพิธีกรรมในห้องเลยอ่ะ ในห้องโพสต์และสามารถจะปรับห้องโพสต์เป็น3ศาสนาได้ลูกก็คือศาสนาคริสต์เปิดมาข้างหลังก็จะเป็นพระเยซูศาสนาพุทธ นะคะแล้วยังมีห้องสำหรับมุสลิมมุสลิมเนี่ยเขาอาบน้ำศพไม่เหมือนเรานะลูกเขาอาบสะอาดจ๋อยเลย ลงอ่างอาบเลยลูกเพราะว่าเขารับคนไข้ พวกซาอุดด้วยไง พวกนี้ก็จะต้องทำศพแบบมุสลิม นะคะโรงพยาบาลใหญ่ในกรุงเทพเราเนี่ย นะคะเขาทำให้เรียบร้อยในทุกพิธีกรรมแล้วก็จัดการในเรื่องของแจ้งสถานทูตได้ด้วย เห็นไหมเขาก็ทำวิกฤตให้เป็นโอกาสว่าคนไข้เนี่ยมาใช้เขาเป็นฮอสพิสเขาก็จัดการให้ครบถ้วนเลยลูก แล้วก็เป็นหนึ่งใน strategy ว่าเราจะเป็นฮับทางด้านอะไรคะสุขภาพ